เอ่อเรื่องกฎหมายนู่นนี่นั่นนะฮะ
เขาไม่หนีครับ
เราก็เราก็สบายแล้ว
เอาว่า
เขาจะวงนี้
ว่าไม่นะ ตัวเปล่า ไม่วางไปเลย
ไม่ใช่ไม่นี่
ครับ
เข้ามาเข้ามา
ที่เห็นกระทรวงนี้ทำอะไร
ก็ วันนี้มีแผน ปฏิบัติการ ในเรื่องของการจัดการกับยาเสพติด ซึ่งเป็น แผนตามกฎหมาย ประมวลกฎหมายยาเสพติด ที่มีเรื่องของการยึดทรัพย์เพิ่มขึ้นมาจากเดิม เพราะว่า สิ่งที่เราทำกันมาตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบันก่อนมีประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยมันมีห้ามาตรการ มาตรการฟื้นฟูมาตรการป้องกัน มาตรการ บูรณาการความร่วมมือระหว่างประเทศ มาตรการฟื้นฟูป้องกันปราบปรามนะมีห้ามาตรการเนี่ยแต่เราก็มาเพิ่มในประมวลกฎหมายยาเสพติดว่าที่มีการยึดทรัพย์ เป็น value base value base หมายความว่า คำนวณ การ ค้ายาเข้ามากี่ปีแล้วเราทำย้อนหลังไปได้ถึงห้าปี เราได้เม็ดยามาจำนวนมากเราคำนวณเป็นเงินเท่าไหร่และย้อนหลังกลับไปยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งกระบวนการได้ทั้งหมด แล้วถ้า ทรัพย์สินที่เขาได้มาจากตรงค้ายาเอาไปใช้อย่างอื่นหมดแล้วก็ไปยึดเอามรดกเขาได้ แล้วแยกคดีทรัพย์ กับคดีอาญาออกจากกัน เดิมทีเดียวทรัพย์กับอาญาติดกันอยู่ ผู้ต้องหาเนี่ยสู้คดีแล้วก็ ชนะความในคดีศาล ฎีกาก็ปล่อยหมดเมื่อก่อนในอดีตจากกฎหมายใหม่เรา ไม่ปล่อย แล้วแยกทรัพย์สิน อันไหนแตะยายึดหมดนะครับเป็นกระบวนการที่เริ่มต้นให้เห็นแต่ส่วนใหญ่ประชาชนยังเข้าใจแล้วยังมันๆอยู่กับการไป ตรวจจับ เม็ดยาจำนวนมากอะไรต่างๆนั้นนะมันมันมีความรู้สึกนั้นแต่ว่าผมคิดว่าคนค้ายาเนี่ยถ้าเขา ถูกยึดทรัพย์เนี่ยเขาจะหยุดไปเองนะครับ ก็มันเป็นแนวทางอย่างนั้น ในเอกสารที่ผมถืออยู่เนี้ย มันเป็นเรื่องของ กฎหมายปฏิรูปประเทศ นะเกี่ยวกับเรื่อง กระบวนปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ในการกำหนดเวลา ให้แต่ละหน่วยงานที่จะวาง ไทม์ไลน์ในเรื่องของการดำเนินการอย่างเช่นที่มี กกต.กำหนดนะครับว่าพรรคการเมืองไหน ไป รับบริจาคเงินบ้างหรือว่าไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันจะต้องถูกดำเนินการสอบสวนภายในกี่วัน ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม นะมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยสกท.สำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยเป็นหน่วยงานเลขาในการเข้าไปเลือกไปร่างนะครับอาจารย์ เข็มชัยชุติกุลเนี่ยเป็นประธานในการร่างกฎหมายฉบับนี้และมีผลใช้บังคับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นผู้รักษาการในพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็เรียนให้ทราบว่ามีหน่วยงานอยู่สิบหน่วยงานนะครับผมผมไม่ต้องบอกนะครับมีอะไรมีหน่วยงานที่อยู่สิบหน่วยงานที่เอากฎหมายนี้ไปใช้ได้เลยและไปประกาศใช้ว่า วันเวลาที่เขาจะทำตาม ตารางเวลากับใช้กับการดำเนินการในการตรวจสอบเรื่องต่างๆได้อย่างไรสิบหน่วยงานถ้านอกจากสิบหน่วยงานนี้ จะต้องอ ขอประกาศในใน พระราชกฤษฎีกาเพิ่มเติม โดยขอให้กระทรวงยุติธรรมเพิ่มเติมถ้าหากหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ในสิบ สิบหน่วยงานนี้ ขอขอใช้ได้มันเป็นเรื่องใหม่นะมันเป็นเรื่องใหม่ แต่การกำหนดของแต่ละหน่วยงาน ซึ่งอาจจะเคยสืบสวนสอบสวนใช้เวลาไปเป็นเวลาสิบปี แต่พอ วันนี้จะมากำหนดว่าสามเดือนหรือหนึ่งปี ทำให้เสร็จ อันนี้มันก็ต้องฟังประชาชนนะนะเข้าเฮียริ่งอะไรต่างๆก็ไปประพฤติปฏิบัติเอาเองในแต่ละหน่วยงานนะครับ
เรียนถามรัฐมนตรีครับ
ครับ
ไอ้อย่างกกตออกเรื่องเรื่องยุบพรรคมันรวดเร็วขึ้นเนี่ยแล้วพลังประชารัฐมันมีเรื่อง บริจาคเงินสีเทาเนี่ยมันมีนัยยะทางการเมืองอะไรไหมครับ
ก็ก็เดิมทีเดียวนะครับผมผมเรียนว่าเนี่ยหน่วยงานสิบหน่วยงานมันมี อ่ามันมีหน่วยงานเอ่อเดี๋ยวนะมีอะไรบ้างคณะกรรมการเลือกตั้งก็ เป็นหนึ่งหน่วยงานที่มีสิทธิ์ที่จะออกประกาศออกมาได้ แต่การประกาศเนี่ยจากเดิมเราเคย ตรวจสอบที่จะเล่นงานเขายึดเขาเนี่ยนะพรรคการเมืองเนี่ยอาจจะใช้เวลาสามปีเจ็ดปีแต่อยู่ๆมาท่านใช้เวลาสามเดือน เจ็ดเดือนอันเนี้ย มันก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ผมก็บอกว่า อยู่ที่ อำนาจหน้าที่ของกกต.นั่นแหละที่จะฟังประชาชนหรือฟังผู้คนไหมถ้าไม่ฟังท่านก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นไปตามแนวทางของการปฏิรูป ประเทศในด้านกระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งมันมีผลใช้บังคับตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับ
เห็นระเบียบกกตก็ เอาไปย้อนหลังได้ด้วยครับ มันจะกังวลเรื่อง เรื่องพลังประชารัฐหรือเปล่าครับ
ก็มีผลกระทบทุกทุกพรรคการเมืองนะครับที่มีคดีความอยู่นะแต่ว่าอ่ามันมันก็แตกต่างอย่างที่ผมเรียนว่าเราเคยปฏิบัติตัวแบบ เรื่อยเฉยล่าช้าแต่มา อ่าทำให้รวดเร็วประชาชนหรือผู้คนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเขาอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เอาได้ว่ามันมันถูกต้องแล้วไหมดีไหมอย่างไรเนี่ยมันมันต้องเฮียริ่งไงเวลาเขียนกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยบางทีต้องฟังภาคประชาวิจารณ์กันถึง ห้ารอบนะห้าครั้งสามครั้งกันแล้วแต่กฎหมายใหญ่เล็กนะครับมันมันต้องต้องใช้เวลา
พอพอ พอระเบียบนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย ของกกตออกมาปุ๊บเนี่ยทุกคนก็โฟกัสไปที่ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
โอ้จะถูกยุบอะฮะ
จะตกไปเป็นอ่าพรรคแรกหรือเปล่าที่จะถูกกกตสั่งยุบพรรคได้เพราะว่ามีประเด็นร้อนเรื่องรับเงินบริจาคจาก
เป็นเหยื่อแรก
อ่าในหอในในทุนหอหีบมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องถามต้องถามนักกฎหมายของพลังประชารัฐนะครับว่าเขาเดือดร้อนขนาดไหนอย่างไรเพราะผมไม่ได้ทำหน้าที่นี้
ได้ได้เตรียมพร้อมยังไงไปบ้างคะกับระเบียบใหม่ที่ออกมาล่าสุดเนี่ยค่ะเพราะว่า
ไม่ ผมผมว่าผมตัวผมเองผมไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบ
ค่ะ หวั่นหวั่นไหมคะว่าใกล้จะเลือกตั้งแล้วถ้าเกิดมีอุบิเหตุเกิดขึ้นกับพรรคพลังประชารัฐ
ผมผมผมเรียนผมเรียนอย่างนี้นะผมเนี่ยในชีวิตผมเนี่ยผม มีความใกล้ชิดกับพรรคการเมืองและถูกยุบมาสองครั้งแล้วนะครับครั้งแรกผมอยู่พรรคไทยรักไทย
ค่ะ
อยู่ๆผมก็เป็นบ้านหนึ่งร้อยสิบเอ็ดผมถูกตัดสิทธิการเมืองไปห้าปี แล้วผมก็มาช่วย เป็นเป็น อ่า เป็นเบื้องหลังน่ะพรรคการเมืองใหม่พรรคมัชฌิมา ธิปไตยอยู่ๆมาอีกสามปีก็โดนยุบอีก มันก็ ยุบง่ายเหมือนกันนะพูดถึงพรรคการเมืองถ้าอยากจะยุบเขาหรือว่ามี มีพลังอะไรมาก็ไม่รู้ก็ยุบง่ายอันนี้มันก็ต้องดูว่าบางที ถ้าพรรคการเมืองเขามีพลังต่อต้านการยุบได้มันก็คงไม่ง่ายนะฮะอันนี้พูดข้อเท็จจริงกันนะแล้วก็ มันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ผม
ค่ะ
ทั้งครอบครัวเราเลยโดนถูกถูกพรรคการเมืองในช่วงระยะเวลานั้นนะผมก็โดนติดต่อต่อเนื่องมาเนี่ย มันก็เห็นให้เห็นอยู่แล้วเราก็กลัวที่สุดอะเรื่องของการยุบพรรคการเมืองแต่มันก็มีมีเหตุแห่งปัญหาที่ทำให้เขายุบได้นะครับว่ามันเกิดจากอะไรในขณะนั้นมีการเลือกตั้ง มีการ ผู้ผู้สมัครรับเลือกตั้งคนหนึ่งเป็นกรรมการ บริหารได้ใบแดงจากการเลือกตั้งใช้เงินเกิน กำหนดที่เขากำหนดไว้ กรรมการบริหาร ถูก ถูกตัดสิทธิ์ แล้วก็เลยไปยุบพรรคการเมืองพรรคนั้นเลยอย่างเงี้ยทุกคนก็โดนลอยแพกันไปอีกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสอง โดนทั้งหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง หมดเลยหมดคนเลย
ค่ะ
ครับ
ท่าน
มันก็ไม่รู้สิเนาะก็ช่วยกันดูน้องๆก็เป็นกระบอกเสียงอย่างดีแล้วนะท่านทำหน้าที่ของท่านอย่างดีแล้ว
ท่านรัฐมนตรีครับมันมีกระแสเมาส์ว่าสามมิตรอาจจะย้าย โค้งสุดท้ายนะครับถ้ายุบสภา
ก็มันหมดเวลาแล้วนี่เพราะว่าวันที่เจ็ดเนี่ยเป็นวันวันเส้นแบ่งแห่งเวลาเราก็พูดกันแล้วนะครับแบ่งเวลามันมันหมด
ถ้ายุบ
หมดเวลาที่มันจะย้ายได้ย้ายไปตอนนี้เนี่ย ถ้าไม่มีการยุบสภามันก็ไม่ต้องเป็นผู้แทนเราต้องการเป็นผู้แทนแล้วผมก็บอกว่าเอาคุณสุริยะ ไปไหนผมก็ไปด้วย ว่ากันด้วยกันไม่ต้องถามผมละว่าไปที่ไหนอย่างไรเอาให้คุณสุริยะตัดสินใจได้เลย
แต่ถ้ายุบยุบสภาก็ยังได้ขยักหนึ่ง
ก็ไม่รู้สิไปเปิดทางให้เขาอะ
ครับแล้วแล้ว
ถ้ายุบสภาแล้วท่านก็ยังไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมยังอยู่พลังประชารัฐใช่ไหมคะ
ไม่ได้เปลี่ยนใจอะไรไม่ยังไม่ได้คุยอะไรกันเพิ่มเติมให้ให้ให้คุณสุริยะเป็นคน ตัดสินใจเถอะเพราะว่า ผม กับท่านสุริยะเนี่ยก็เกือบสามสิบปีอย่างที่ว่าเลยนะท่านสุริยะพูดแล้วก็ต้องทำ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีขอสิบสิบหน่วย